สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีท่านผู้ชม เช้าวันนี้วันที่สิบสาม เมษายนนะครับผมก็ เป็นเข้าสู่ ประเพณีสงกรานต์นะครับสงกรานต์ ก็มาทักทายยามเช้าวันนี้พามาที่บ่อ เพาะเลี้ยงลูกกบลูกอ๊อด ครับบรรยากาศยามเช้า มี เพื่อนๆถามมาว่ามาถ่ายตอนที่ให้อาหาร นะครับตอนลูกอ๊อดอายุ สี่ห้า วันให้ชมหน่อยนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาถ่ายให้ชมนะครับเนี่ยให้อาหาร ให้ไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ท่านผู้ชมครับก็อาหารนะครับ อันนี้ก็ให้ในปริมาณที่เขากินหมดนะครับ อันนี้เดี๋ยวสักพักก็หมดนะครับก็หมด ถ้ามัน ยังไม่อิ่มนะครับก็เราค่อยเติมนิดหน่อยนะครับ แต่นี้เราประมาณแล้วขนาดนี้คือหมดนะครับแป๊บไม่นานก็หมดนะครับ เป็นอาหารไฮเกรดนะครับก็ พามาดูบรรยากาศนะครับ นี่นะครับเต็มเลยนะครับ นี่เป็น ลูกอ๊อดอายุห้า ห้าหกวันนะครับ กำลังขึ้นมากินอาหารนะครับ อันนี้ผมทยอยเติมน้ำวันละเซนนะครับวันละเซนนะครับ จนกว่าถึงระดับ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นลูกกบที่โตแล้วนะครับ ตัวนี้จะเก็บไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ปีหน้านะครับ ยังไม่ขาย มาดูบ่อถัดไปนะครับลูกอ๊อดอายุ สามสัปดาห์นะครับ บ่อนี้เป็นลูกอ๊อดอายุสามสัปดาห์นะครับ บางตัวก็เริ่มเป็นลูกกบนะครับเราต้องคัดแยกออกนะครับ ต้องมาตักออกเพื่อไปอยู่อีกบ่อหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำร้ายกันกินกันกัดกัน บ่อนี้ก็รุ่นเดียวกันนะครับเป็นรุ่น ที่เพาะพร้อมกันนะครับสามสัปดาห์ ส่วนตรงโน้นก็เป็นหอยสีทองนะครับสามบ่อสามไซส์ บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ลูกกบที่จำหน่ายนะครับ ตัวนี้เป็นลูกกบที่รอจำหน่ายนะครับ ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับบาทห้าสิบนะครับท่านใดสนใจนะครับลูกกบ ที่แข็งแรงแล้วนะครับ เลี้ยงใน ไซส์บาทห้าสิบมันก็จะอัตรารอดเยอะกว่าไซส์หนึ่งบาทนะครับท่านก็จะ ลดการสูญเสียเยอะนะครับ นี่เป็น ลูกกบไซส์ขนาดบาทห้าสิบตังค์ครับท่านใดสนใจก็มารับได้นะครับ ที่สวนครูตั๊บนะครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับมา ถ่ายให้เพื่อนๆท่านผู้ชมได้ดูนะครับช่วงเช้าที่สวนครูตั๊บ วันนี้ก็ ต้องขอลาไปก่อนนะครับก็ฝากนะครับ เทศกาลสงกรานต์นะครับก็รักษา กฎจราจรนะครับขับรถนะครับก็อย่า ดื่มสุรามึนเมานะครับเพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับรถเยอะนะครับช่วงนี้ แล้วก็ ป้องกันตัวเองด้วยนะครับโควิดนะครับก็จะมาตามนะครับ ป้องกันครอบครัวของเรานะครับแล้วก็ผู้สูงวัยนะครับ ไม่ให้นำเชื้อมาสู่ครอบครัวเรานะครับก็ป้องกันเซฟตัวเองนะครับล้างมือใส่แมส หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่ชุมชนนะครับท่านผู้ชม ก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับ สวนครูตั๊บนะครับ เดี๋ยวจะทยอยตอบนะครับถ้าท่านใดเม้นมาใต้คลิปนะครับ เพราะช่วงนี้ก็งานเยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวขอตัวไปเอาอาหารให้ลูกกบนะครับ ท่านใดสนใจก็มาเลือกได้เลยนะครับนี่นะครับ ไซส์ ใหญ่เลยนะครับเกือบเหรียญห้าบาทแล้วนะครับ ลาไปก่อนนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ